วิวรณ์บทที่สิบ และข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์อีกองค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ มีเมฆห่อหุ้มตัวท่านและมีรุ้งบนศีรษะของท่าน หน้าของท่านเหมือนอย่างดวงอาทิตย์ และขาของท่านเหมือนอย่างเสาเพลิง
His feet like pillars of fire. He had a little book
ท่านถือหนังสือม้วนเล็กๆที่เปิดอยู่ในมือของท่าน
and he set his right foot on the sea
เท้าขวาของท่านยืนอยู่บนทะเล เท้าซ้ายของท่านยืนอยู่บนบก และท่านร้องเสียงดังดุจสิงโตคำราม
as when a lion roars.
เมื่อท่านร้องเสียงดัง เสียงฟ้าร้องทั้งเจ็ดก็พูดขึ้นมา และเมื่อเสียงฟ้าร้องทั้งเจ็ดพูดขึ้นมา ข้าพเจ้าก็เริ่มลงมือเขียน แต่ข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์บอกว่า จงผนึกตาปิดข้อความที่ฟ้าร้องทั้งเจ็ดพูดออกมานั้น อย่าเขียนลงไป
And do not write.
แล้วทูตสวรรค์องค์ที่ข้าพเจ้าเห็น ยืนอยู่ทั้งบนทะเลและบนบกนั้น ยกมือขวาขึ้นสู่ท้องฟ้า และสาบานโดยอ้างพระองค์ผู้ทรงพระชนม์อยู่เป็นนิจ ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และสรรพสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ ผู้ทรงสร้างแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินโลก ผู้ทรงสร้างทะเลและสรรพสิ่งที่อยู่ในทะเลว่าจะไม่มีการเนิ่นนานอีกต่อไป แต่ในวันเวลาที่มีเสียงแตรจากทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดที่กำลังจะเป่าแตรนั้น ความล้ำลึกของพระเจ้าจะเสร็จสมบูรณ์ เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงประกาศ แก่บรรดาผู้เผยพระวจนะซึ่งเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ และเสียงที่ข้าพเจ้าได้ยินจากสวรรค์นั้นกล่าวกับข้าพเจ้าอีกว่า จงไปรับหนังสือม้วนที่เปิดอยู่ในมือของทูตสวรรค์องค์ที่ยืนอยู่ ทั้งบนทะเลและบนบกนั้น ข้าพเจ้าจึงไปหาทูตสวรรค์องค์นั้น
And said to him,
และขอให้มอบหนังสือม้วนเล็กแก่ข้าพเจ้า
And he said to me,
ท่านกล่าวกับข้าพเจ้าว่า เอาไปเถิดแล้วกินให้หมด มันจะทำให้ท้องของเจ้าขม แต่เมื่ออยู่ในปากของเจ้ามันจะหวานเหมือนอย่างน้ำผึ้ง
Then I took
ข้าพเจ้าจึงรับหนังสือม้วนเล็กนั้นจากทูตสวรรค์
and ate it.
แล้วก็กินจนหมดขณะที่มันอยู่ในปากของข้าพเจ้านั้น มันก็หวานเหมือนอย่างน้ำผึ้ง แต่เมื่อกินเข้าไปแล้วท้องของข้าพเจ้าก็ขม
And he said
แล้วมีผู้บอกข้าพเจ้าว่า เจ้าต้องเผยพระวจนะอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับชนชาติต่างๆ ประชาชาติต่างๆ ภาษาต่างๆ และกษัตริย์จำนวนมาก
Revelation
วิวรณ์บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่ แล้วข้าพเจ้าก็ได้รับมอบไม้อ้อท่อนหนึ่ง รูปร่างเหมือนไม้วัด และทูตสวรรค์องค์นั้นยืนอยู่สั่งว่า จงลุกขึ้นไปวัดพระวิหารของพระเจ้าและแท่นบูชา และคำนวณคนทั้งหลายซึ่งนมัสการในนั้น และให้เว้นลานชั้นนอกของพระวิหารไม่ต้องวัด เพราะว่าที่นั่นได้มอบให้กับคนต่างชาติแล้ว
House,
และพวก เขาจะเหยียบย่ำเมือง
and they will tread the holy city underfoot
บริสุทธิ์ลงใต้เท้าเป็นเวลาสี่สิบสองเดือน
for forty-two months. And I will give power to my two witnesses,
และเราจะให้ ฤทธิ์อำนาจแก่พยานทั้งสองของ เรา
and they will prophesy
และพวกเขาจะเผยพระวจนะ
one thousand two hundred sixty days,
หนึ่งพันสอง ร้อยหกสิบ วัน โดยนุ่งห่มด้วยผ้ากระสอบ
clothed in sackcloth.
พยานทั้ง สองคน
These are the two olive trees
คือต้นมะกอกเทศสองต้น และคันประทีปสองคันที่ตั้งอยู่
and the two lampstands standing before the God of the earth.
เฉพาะพระพักตร์ ของพระเจ้า ผู้ทรง เป็นเจ้าแห่ง
And if anyone wants to harm them,
แผ่นดินโลก ถ้าผู้ใดประสงค์จะทำร้าย
fire proceeds from their mouth
พยานทั้งสองนั้น ไฟก็จะพุ่งออกจากปากของเขา
and devours their enemies.
และ เผาผลาญ
And if anyone wants to harm them,
ศัตรูเหล่านั้น และถ้าผู้ใดจะ ทำร้ายพยานทั้งสอง
he must be killed in this manner.
ผู้นั้นก็จะต้องตายในลักษณะนี้
These have power to shut heaven
พยานทั้ง สองมีสิทธิอำนาจที่จะปิด ท้องฟ้าเพื่อไม่ให้ฝนตกในระหว่างวันเหล่านั้น
so that no rain falls in the days of their prophecy.
ที่พวกเขากำลังเผยพระ วจนะและมี
And they have power over waters to turn them to blood,
สิทธิอำนาจเหนือน้ำที่จะ เปลี่ยนมันให้เป็นเลือดได้ และมีสิทธิอำนาจที่จะ
and to strike the earth with all plagues,
กระหน่ำแผ่นดินโลก
as often as they desire.
ด้วยภัย พิบัติทุกอย่าง กี่ครั้งก็ได้ตามที่พวกเขา
When they finish their testimony,
ต้องการและเมื่อพวกเขาเสร็จสิ้นการ เป็นพยานแล้ว
the beast that ascends out of the bottomless pit
สัตว์ร้ายที่ขึ้นมา จากบาดาลลึกก็ จะต่อสู้กับพวกเขา
will make war against them,
พวกมันจะชนะแล้วฆ่าเขาทั้งสองเสีย
overcome them, and kill them.
และศพของพวกเขาทั้ง
And their dead bodies will lie in the streets of the great city, which spiritually is called Sodom and Egypt,
สองจะอยู่บนถนนในมหานครนั้น ที่เรียกทาง ฝ่ายวิญญาณว่าโสโดมและอียิปต์ ซึ่งเป็นเมืองที่องค์
where also our Lord was crucified.
พระผู้เป็น เจ้าของเขาถูกตรึงกางเขน คน จากชนต่างชาติต่างๆเผ่าต่างๆ
Then those from the peoples, tribes, tongues, and nations
ภาษาต่างๆ และประชาชาติต่างๆจะมองดูศพเขา
will see their dead bodies three and a half days,
ทั้งสองตลอดสามวันครึ่ง และไม่ยอมให้เอา
and not allow their dead bodies
ศพไปวางไว้ใน อุโมงค์ฝังศพ
to be put into graves.
คนทั้ง หลายที่อาศัย
And those who dwell on the earth will rejoice over them,
อยู่ในแผ่นดินโลกจะ ยินดีด้วยเรื่องของเขาทั้งสอง
make merry, and send gifts to one another,
พวก เขาจะรื่นเริง และจะให้ของขวัญแก่กันและกัน
because these two prophets tormented those who dwell on the earth.
เพราะว่าผู้เผยพระวจนะทั้ง สองคนนี้ ได้ทรมานคนทั้งหลายที่อยู่ในโลก
Now after the three and a half days,
หลัง จากนั้นสามวันครึ่ง
the breath of life from God entered them,
ลมปราณแห่งชีวิตจากพระเจ้าก็เข้าสู่ศพของ เขา
and they stood on their feet,
และเขาทั้งสองก็ลุกขึ้น ยืน
and great fear fell on those who saw them.
คน ทั้งหลายที่เห็นก็ ตกอยู่ในความกลัวอย่างยิ่ง
And they heard a loud voice from heaven saying to them,
แล้วเขาทั้งสองได้ยิน เสียงดังจากสวรรค์ กล่าวว่า จง ขึ้นมาที่นี่เถิด
Come up here. And they ascended to heaven
แล้วพวกศัตรูก็เห็นเขาลอยขึ้นไปในหมู่เมฆ
in a cloud,
สู่สวรรค์
and their enemies saw them.
ในขณะนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวครั้ง
In the same hour there was a great earthquake,
ใหญ่ หนึ่งในสิบส่วนของเมืองก็ถล่มลง
and a tenth of the city fell.
และคนเจ็ดพันคนก็ตายเพราะแผ่นดินไหว
In the earthquake, seven thousand people were killed,
ส่วนคนที่ เหลืออยู่ก็ตกใจกลัว
and the rest were afraid
และได้ถวายพระ บารมีแด่พระเจ้า
and gave glory to the God of heaven.
แห่งฟ้าสวรรค์
The second woe is past.
ความวิบัติอย่างที่ สองก็ผ่านไปแล้ว คอยดูเถิดความ
Behold,
วิบัติอย่างที่สาม
the third woe is coming quickly.
ก็จะมาในไม่ช้านี้
Revelation
วิวรณ์บทที่ สิบเอ็ด
chapter eleven,
ข้อที่สิบห้าถึงสิบเก้า
fifteen to nineteen.
แล้วทูตสวรรค์องค์ที่เจ็ดก็เป่าแตรขึ้น
Then the seventh angel sounded,
และมีเสียง หลายๆเสียงกล่าวขึ้น
and there were loud voices in heaven saying,
ดังๆในสวรรค์ว่า
The
ราชอาณาจักรทั้งหลายแห่งพิภพนี้ได้กลับเป็นราช
have become the kingdoms of our Lord and of his Christ,
อาณาจักรทั้งหลายของ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และ เป็นของพระคริสต์ของ
and he shall reign forever and ever.
พระองค์และพระองค์จะทรงครอบครองตลอดไปเป็น
And the twenty-four elders who sat before God on their thrones
นิจ และผู้ อาวุโสยี่สิบสี่คนซึ่งนั่งในที่ นั่งของตนเบื้องพระพักตร์ของ
fell on their faces and worshipped God,
พระเจ้าก็ทรุดตัวลงกราบนมัสการ
saying,
พระเจ้าและทูล
We give you thanks, O Lord God Almighty,
ว่าโอ้ ข้าแต่พระเจ้าองค์พระผู้ เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดผู้ทรงดำรง
the one who is and who was and who is to come,
อยู่บัดนี้และผู้ได้ทรงดำรง อยู่ในกาลก่อนและผู้จะเสด็จมาใน
because you have taken hold of power and reign.
อนาคตข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงใช้ฤทธานุภาพอันใหญ่ยิ่งของพระองค์และได้ทรงครอบครองเหล่าประชาชาติทั้งหลายมีความโกรธแค้นแต่พระพิโรธของพระองค์ก็มาถึงแล้วถึงเวลา
The nations are angry, and your wrath has come, and the time of the dead that they should be judged,
ที่พระองค์จะทรงพิพากษา
and that you should reward your servants the prophets and the saints,
คนทั้งหลายที่ตายไปแล้วและถึง เวลาที่พระองค์จะทรงประทานบำเหน็จแก่ผู้รับ ใช้ของพระองค์คือ
and those who fear your name,
พวกศาสดาพยากรณ์และวิสุทธิชนทั้งปวงและแก่คนทั้งหลายที่ยำเกรง
small and great, and should destroy those who destroy the earth.
พระนามของพระองค์ทั้ง ผู้ใหญ่และผู้น้อยและถึงเวลาแล้วที่พระองค์จะทรงทำลายคนที่ทำลายแผ่นดินโลกแล้วพระวิหารของพระเจ้า
Then the temple of God was opened in heaven,
ในสวรรค์ก็เปิดออก
and the ark of his covenant was seen in his temple.
ในพระวิหาร นั้นมีหีบพันธสัญญาของพระองค์ แล้วก็มีฟ้าแลบและเสียงต่างๆฟ้าร้อง
And there were lightnings, noises, thunderings, and earth
แผ่นดินไหว
and great hail.
ลูกเห็บตกอย่างหนัก วิวรณ์บท ที่สิบสอง
Revelation chapter twelve. Now a great sign appeared in heaven,
มีหมายสำคัญยิ่ง ใหญ่อย่างหนึ่งปรากฏ ในสวรรค์
a woman clothed with the sun, with the moon under her feet,
คือผู้หญิงคน หนึ่งสวมดวง อาทิตย์เป็นเสื้อผ้าและมี ดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าของ
and on her head
นางบนศีรษะของนางมีมงกุฎเป็นดาวสิบสองดวง
a garland of twelve stars.
หญิงนั้นมีครรภ์และ
Then being with child, she cried out in labor and in pain to give birth.
ร้องด้วยความทรมาน เพราะเจ็บครรภ์
And another sign appeared in heaven.
และหมายสำคัญอีก อย่างหนึ่งก็ปรากฏในสวรรค์นี่แน่มีพญานาคสีแดงตัวใหญ่ตัวหนึ่งมี
Behold, a great fiery red dragon having seven heads
เจ็ดหัวและสิบเขาและ บนหัวทั้งเจ็ดมี มงกุฎเจ็ดอัน
and ten horns and seven diadems on his head. His tail drew a third of the stars of heaven
และ หางของพญานาค ตวัดดวงดาว หนึ่งส่วนสามในท้องฟ้า
and threw them to the earth.
แล้วทิ้ง ลงมาบนแผ่นดินโลกและ
And the dragon stood before the woman who was ready to give birth,
พญานาคตัวนั้นก็ยืนอยู่ข้าง หน้าหญิงที่กำลังจะ คลอดบุตร เพื่อจะกินบุตรของนางทันทีที่บุตรนั้น
to devour her child as soon as it was born.
คลอดออกมา
She bore a male child
แล้วนาง ก็คลอดบุตรชายผู้ที่จะ ครอบครอง
who was to rule all nations with a rod
ประชาชาติทั้งหมดด้วยคทา เหล็ก แต่ บุตรของนางถูกนำตัวไปเฝ้า
of iron. And the child was caught up to God and his throne.
พระเจ้ายัง พระที่นั่งของพระองค์
Then the woman fled into the wilderness,
และ หญิงคนนั้นก็หนีเข้าไปในถิ่นทุรกันดารที่นั่นนางมี
where she has a place prepared by God,
สถานที่ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียม ไว้
that they should feed her there
เพื่อนางจะได้ รับการเลี้ยงดูตลอดหนึ่งพันสอง
one thousand two hundred sixty days.
ร้อยหกสิบ วัน ขณะ นั้นเกิดสงครามขึ้นในสวรรค์มิคาเอลกับบรรดาทูตสวรรค์ของท่านต่อสู้
And war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon, and the dragon and his angels fought.
กับพญานาค และพญานาค กับบริวารของมัน ก็ต่อสู้ แต่มันพ่ายแพ้และพบว่าไม่มีที่อยู่สำหรับพวกมันในสวรรค์อีกต่อ
But they did not prevail, nor was a place found for them in heaven Any longer.
ไป พญานาค ตัวใหญ่ตัวนั้นคือ
So the great dragon was cast out,
งูดึกดำบรรพ์ที่เขาเรียกกันว่ามาร
that serpent of old,
และซาตานผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลก
called the devil and Satan,
มันถูกโยนลงมาที่แผ่นดินโลก
who deceived the whole world.
และเหล่าบริวารของมันถูกโยนลงมา
He was cast to the earth, and his angels were cast out with him.
กับมันด้วย และ ข้าพเจ้าได้ยิน
And I heard a loud voice saying in heaven,
เสียงดังในสวรรค์ กล่าวว่า
Now salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ have come.
บัดนี้ความรอด และฤทธิเดชและ อาณาจักรของพระ เจ้าของเราและ สิทธิอำนาจของพระคริส ต์ของพระองค์มา ถึงแล้ว
For the accuser of our brethren, who accused them before our God
เพราะว่าผู้กล่าวหาพี่น้อง ของเราถูกโยน ลงไปแล้วคือ ผู้ที่กล่าวหาพวกเขาเฉพาะพระพักตร์ของพระ
day and night, has been cast down.
เจ้าของเราทั้งกลาง วันและกลางคืนนั้นพวกเขาชนะมารด้วยพระ
And they overcame him by the blood of the Lamb
โลหิตของพระเมษโปดก และด้วยคำพยานของพวก เขาเอง
and by the word of their testimony, and they did not love their lives to the death.
และพวกเขาไม่ได้ รักตัวกลัวตายเพราะเหตุนี้จงรื่นเริง
Therefore rejoice, O heavens,
ยินดีเถิดสวรรค์และบรรดาผู้ที่ อยู่ในสวรรค์
and you who dwell in them.
แต่วิบัติจะมีแก่แผ่นดิน
Woe to the inhabitants of the earth
โลกและทะเลเพราะว่ามารได้ลงมาหาเจ้าทั้งหลาย
and the sea, for the devil has come down to you, having great wrath, because
ด้วยความเดือดดาลอย่าง ยิ่ง เพราะมันรู้
he knows that he has a short time.
ว่าเวลา ของมันมีน้อย
Now when the dragon saw that
เมื่อพญานาคตัวนั้น
he had been cast to the earth,
เห็นว่ามันถูกโยนลงไปที่แผ่นดินโลกแล้ว
he persecuted the woman
มันก็ไล่ตามหญิง ที่คลอดบุตร
who gave birth to the male child.
ชายนั้น แต่พระเจ้าประทานปีกของนกอินทรีใหญ่สอง
But the woman was given two wings of a great eagle,
ปีกแก่หญิงคนนั้นเพื่อว่านางจะบินเข้าไปในถิ่น
that she might fly into the wilderness to her place, where she is nourished for a time,
ทุรกันดารให้พ้นหน้า พญานาคตัวนั้น ไปยังสถานที่ของนางซึ่งนางจะได้รับการเลี้ยงดูตลอดหนึ่งวาระสองวาระและครึ่งวาระ
and times and half a time, from the presence of the serpent.
พญานาคตัวนั้นก็พ่นน้ำออกจากปากเหมือนอย่างแม่น้ำไหลตามหญิงคน นั้นเพื่อจะทำให้นางถูกน้ำซัด
So the serpent spewed water out of his mouth like a flood after the woman, that he might cause her to be carried away by the flood.
ไป
But the earth helped the woman,
แต่แผ่นดิน
and the earth
ช่วยหญิงคนนั้นไว้
opened its mouth
โดยแยกออกเป็นช่อง
and swallowed up the flood
แล้วกลืนน้ำที่พญานาคพ่นออกจากปาก
which the dragon had spewed out of his mouth. And the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring,
และพญานาคก็ โกรธแค้น หญิงนั้น มันจึงออกไปทำสงครามกับพงศ์พันธุ์ที่เหลืออยู่ของนาง คือคนทั้งหลายที่รักษาบทบัญญัติของพระเจ้าและยึดถือคำพยานของพระเยซู
who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ.